มาพ่ออุ้มมา คนก็จะ ปล่อยอยู่ตรงนี้นะครับ
ระเบิดระเบิดมันระเบิด เอา
ดู ก็จะมีเด็กๆว่ายน้ำ หาตังในกระทงนะครับ กับ รังสิตสะพานแดงนะครับ ที่เราเรียกว่าสะพานแดง กระทงนี้ก็เป็นลูกสาวคน โตนะครับ ทำมาเองจากโรงเรียนนะครับ ตอนนี้ จะมาลอยกัน นี่ใส่ตังค์ด้วยใส่ตังค์ด้วย ใส่ตังค์ด้วย พี่โมถือก่อน นี่ถือก่อนเดี๋ยวพ่อจุดนี้ให้ เก่งมากเก่งมากถือนิ่งๆนะถือนิ่งๆ ถือไว้นิ่งๆถือนิ่งๆถือนิ่งๆ ระวังโดนมือระวังโดนมือ เก่งมากจับแน่นๆจับแน่นๆพ่อเสียบให้ โอเค อธิษฐานด้วยอธิษฐานยกขึ้นยกขึ้น อธิษฐาน เก่งมากเก่งมาก โอ้คนเยอะมากเลย อันนี้ของโมโมเป็นคนทำ กับวันลอยกระทง1 ปีมีครั้ง เดียวนะครับกับเทศกาลวันลอยกระทงนะครับ ประเพณีของ บ้านเรานะครับประเพณีของไทยนะครับ คนก็จะเยอะ มากเลยนะครับนี่ครับมันก็มีประทัด นะฮะ ไปแล้วลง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  ลงไป ไปแล้ว จับมือจับมือค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆลงค่อยๆลงจับมือก่อน โอเค โอเค ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ นั่งนั่ง นั่งนั่งก่อนนั่งก่อน เก่งมาก นั่งฝั่งนู้นไมโลนั่งฝั่งนู้นน้ำพี่โมนั่งฝั่งนี้ อธิษฐานอธิษฐาน อธิษฐานยัง อธิษฐาน นี่ไหว้เจ้าแม่คงคานะครับ โอเค โอเคลอยไหมลูกปล่อยพ่อปล่อยนะ โอเค
ของโมไปแล้ว
ไปแล้ว
ของโมไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ของโมไปแล้ว พ่อจ๋า
จ้าลูก
ของโมไปแล้ว
ใช่ไปแล้วไปแล้ว ดูประทัดแล้วดูประทัดสวย พ่อจับมือก่อน ของเราไปแล้วของเราไปแล้ว ของเราไปแล้ว นี่เขาแล้วเขาปล่อยไปแล้ว ดูกรีดกัดมาแล้วพ่อจะ ดูประทัดเรานู่นเขาจุดประทัด อ่า นั่งนั่งตรงนี้ก่อนนั่งตรงนี้ก่อนดูเขาจุดพลุจุดพลุ นี่เขาจุดแล้วเห็นไหมนู่นไง เห็นไหม นู่นว้าว ดีใจดีใจ หมดยังยังไม่หมด <laughs> ดีใจ ดีใจ
พ่อจ๋า
จ้า
ของงูไปแล้ว
ของโมไปนู่นแล้วของ
ไปนู่นแล้ว
ไปนู่นแล้วใช่ใช่ไปนู่นแล้ว
พ่อจ๋า
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วนู่น
พ่อ
จ๋าลูก
ของโมไปนู่นแล้ว
ใช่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  นู่นดูคนลอยกระทงเลยเยอะแยะเลย โอ้
พ่อ
จ๋า
ของโมไปนู่นแล้ว
ใช่ใช่ นู่นมีประทัดด้วย จุดพลุจุดพลุ
แม่มีเรือด้วย
ใช่ใช่มีเรือด้วยมีเรือตรวจการด้วย เขามาดูว่าปลอดภัยหรือเปล่าถ้า มีใส่ชุดไทยมาด้วย
พ่อจ๋า
จ้าลูก
ชูชีพด้วย
มีชูชีพด้วยใช่ใช่เขาจะได้ปลอดภัยลูก โน่นเขาจุดพลุ โน่นไปแล้ว อันนี้จี๊ดชอบใช่ไหมเนี่ย
นี่ชอบหรือไม่ชอบคืออะไร
พ่อ
จ๋า
ทางโมไปนู่นแล้ว
ใช่ใช่ใช่เขาโมไปนู่นแล้ว
จ๋า
จ้าลูก
ของโมไปนู่นแล้ว
ใช่ใช่ใช่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่รังสิตสะพานแดงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ วันนี้ก็เป็นประเพณี วันลอยกระทง นะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ